สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดพามาดูนะครับการเทรดสร้างกระแสเงินสดจาก BTC USD แท่งละ2นาทีนะครับในกราฟนี้ตอนนี้นะครับมีองค์ประกอบหลักก็คือมีเส้น8นะครับเส้นนี้สีเหลืองตอนขาขึ้นนะครับแล้วก็เส้น 20นะครับตอนขาขึ้นนี่เป็นสีเขียวนะครับระหว่าง2เส้นนี้ถ้า 8 อยู่เหนือ 20 ก็จะแรงเงาระบายพื้นสีเขียวนะครับถ้า 8 อยู่ใต้ 20 จะระบายพื้นสีแดงนะครับอีกเส้นหนึ่งคือสีขาวเส้นนี้ก็คือเส้น 200นะครับแล้วก็สีฟ้านี้เป็นเส้นลบ9นะครับ SNR นะครับ เส้นสีส้มนี้เป็นเส้นบวก9 SNR ก็คือ AI นับแท่งกราฟได้บวก9นะครับแล้วมันก็จะสร้างแนวรับแนวต้าน support and resistance นะฮะขึ้นนะครับเป็นด้านบวกนะครับก็คือบวก9ตัวนี้เส้นส้มนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านนะครับเส้นฟ้าก็เหมือนกันเป็นแนวรับแนวต้านแต่เส้นฟ้านี้เกิดจากการนับได้ลบ9นะครับมันเรียกว่าเส้นลบ9 SNR นะครับแล้วก็เส้นส้มนี้เรียกว่าเส้นบวก9 SNR นะครับ ทีนี้สัญญาณต่างๆนะครับก็จะมีอีกอันนึงก็คือ RSI นะครับ RSI คือเส้นสีเขียวนะครับและเส้นสีเขียวนี้เอามาเฉลี่ย 20 จุดนะครับก็จะได้เส้นสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้น ก็เริ่มแรกเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับเส้นสีเขียวเนี่ยคือเส้น RSI เนี่ยมันอยู่ใต้เส้นสีเหลืองมาระยะหนึ่งนะครับแต่นั้นบริเวณนี้นะครับมันตัดขึ้นมาอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับก็คือเกิดระฆังขึ้นมานะครับก็พอดีกับราคาพุ่งขึ้นไปนะครับจากโซนแดงพุ่งขึ้นไปอยู่เหนือโซนนะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น 200 ด้วยนะครับจากนั้นก็เกิด ชนเข้ากับเส้นส้มนะครับแล้วก็ออกข้างไปตามเส้นส้มนี้นะครับ เหนือเส้นส้มนิดหน่อยนะครับหรือว่าอยู่ตรงเส้นส้มเลยก็มีนะครับทีนี้ถ้าเราดูบริเวณนี้ก็คือมันเข้าสู่นะครับโซนสีเขียวแปลว่ามันเริ่มมีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ดูจาก RSI เห็นว่าเส้นเขียวนี่มาอยู่เหนือเส้นเหลืองเรียบร้อยแล้วระยะหนึ่งนะครับแล้วมันก็ลดลงมาหาเส้นเหลืองแล้วพยายามจะขึ้นข้างบนนะครับโอกาสนี้แหละคือโอกาสที่เราจะเข้าซื้อนะครับเพื่อให้ราคาวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับก็พอดีกับบริเวณนี้เกิดเส้นเกิดลูกศรชี้ขึ้นขึ้นมาพอดีนะครับก็คือราคาเนี่ยนะครับมันเป็นแท่งสีเขียวพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็สูงกว่าแท่งทางซ้ายของมันนะครับอันนี้ก็คือเกิดลูกศรเขียวชี้ขึ้นขึ้นมานะครับเห็นว่าแท่งนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นจากอะไรบ้างนะมันพุ่งขึ้นจากเส้นส้มแล้วก็มันตัดเส้น 8 ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น8นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะราคานี้ก็คือขึ้นไปอยู่เหนือเส้นส้มลงมาที่เส้นส้มแล้วก็ตัดขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ก็คืออาการที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับประกอบกับแท่งนี้เนี่ยAI นับได้บวก1นะครับมีลูกศรเขียวชี้ขึ้นเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เข้าเงื่อนไข BA BA ก็คือเกิด bell หรือว่าเกิดระฆังขึ้นมานะครับก็คือ RSI เนี่ยจากอยู่ล่างสีเหลืองไปอยู่เหนือสีเหลืองนะครับแล้วก็ A ก็คือ arrow นะครับ BA คือ bell แล้วก็ arrow นะครับเกิด bell ขึ้นมาแล้วก็เกิด arrow ขึ้นมานะครับถ้าเราพิจารณาดูนะครับเห็นว่าลักษณะของโซนเขียวแดงเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะเฉียงขึ้นไปทางขวาอย่างนี้นะครับก็เข้ากับทิศทางที่เราจะเข้าลงทุนพอดีนะครับเพราะฉะนั้นพอนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นว่าแท่งสีเขียวนี้ก่อนหน้ามันมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับแท่งสีแดงตกลงมาเพราะฉะนั้นบริเวณนี้แท่งสีเขียวนี้เอาชนะแท่งสีแดงขึ้นไปได้นะครับพอมันเอาชนะแท่งสีแดงเข้าไปได้เราก็สามารถเข้าซื้อได้ตามน้ำเข้าไปเลยนะครับนี่ว่าเกิด BA แล้วก็ buy in นะครับ buy in ก็คือเข้าซื้อนะครับเข้าซื้อแล้วเราวางนะครับ lot size ไว้เพื่อว่านะครับเราจะเอา กำไร 4% นะครับให้พอร์ตโตขึ้น 4%ถ้าราคาวิ่งขึ้นไป1 spread นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะได้1 spread เราต้องแบ่งให้โบรกเกอร์อีก1 spread นะครับเพราะฉะนั้นรวมกันเป็น2 spread ถ้าสมมติว่าราคาในช่วงนั้นนะครับมี spread อยู่ที่50ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้มันวิ่งขึ้นไป100ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้ขึ้นไปนะครับอีกประมาณ 5-6 แท่งนะครับมันก็ขึ้นไปถึง155ดอลลาร์นะครับเราต้องการแค่100ก็รวยขึ้น 4%แล้วนะครับแล้วเราก็ปิดเทรดนะครับที่ใดที่1บริเวณแถวนี้นะครับพอเรารวยขึ้น 4%นะฮะนี่ก็คือจบแล้วเราก็หารอโอกาสใหม่นะครับโอเคครับถ้าอยากทำแบบนี้เป็นนะครับก็ ผมสอนให้ฟรีนะครับติดต่อเข้ามาครับสวัสดีครับ